ถึงแล้วจ้า น้ำตกตาดโตนค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกตาดโตนจ้า ทุกคน สวยงามมากค่ะ สถานที่นะคะ เป็นน้ำตกตาดโตนจ้า สวยงามมากๆค่ะ น้ำตกตาดโตนค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวนะคะ ที่ชัยภูมิจ้า สวยงามเลยจ้า น้ำตกตาดโตนค่ะ สวยๆค่ะเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศนะคะ ลมเย็นมากๆจ้า ทุกคน อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ ผ่านไปผ่านมา บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคน มาเที่ยวน้ำตกค่ะ มาเที่ยวน้ำตกตาดโตน บรรยากาศสดชื่นมากๆค่ะ เย็นสบายนะคะ ใครที่อยู่บ้านอากาศร้อนๆ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่น้ำตกตาดโตน จังหวัดชัยภูมินะคะทุกคน เย็นดีมากๆค่ะ น้ำใสมากๆค่ะ น้ำใสจ้า น้ำใสสะอาดเลยค่ะ น้ำกำลังพอดีเล่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำตกตาดโตนค่ะทุกคน อยู่บ้านอากาศร้อนๆค่ะ มาเที่ยวน้ำตกกันค่ะเพื่อนๆ น้ำเย็นมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงเล่นน้ำให้ดูนะคะ คลิปนี้ให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ